จริงๆเขาบอกว่ามี7ชั้น แต่เราขึ้นได้แค่5ชั้น
น้ำตกไปไหนครับ
ทางนี้ครับน้องน้องไปเลยเชิญเลยครับโอ้บังจริงเลย มันจะนอนน้ำตกเลยเหรอ
เออนอนกลางน้ำตกเลย
เขามีแพเหรอ ทำไมเสียงอ่อยๆกันจังเลย <laughs> อาจจะแบบว่าดูอ่อยๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องการให้ท่านผู้ชมดูเราเยอะๆเลยอ่อย
มีหลายชั้นแล้วก็น้ำตกเนี่ยเดินไม่ลำบากมาก ทางเนี่ยดีมีแบบเขาทำแบบเป็นปูนเป็นหินให้เราเดินได้ง่าย
ทางดีแต่ไม่มีเซเว่น
ใช่ทางดีไม่มีเซเว่น
ออกเดินทางได้ มาแล้วครับทริปใหม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา OOO4BAGs นะคะ ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ อูค่ะ
ยุทธครับ
แอนครับ
ดาวจ้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้ท่านได้ชมกันบ้าง
เดี๋ยวก่อนทำไมเสียงอ่อยๆกันจังเลย <laughs> ทำไมมันเสียงเสียงมันอ่อยๆ
เบา เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่ไม่ต้องเอาใหม่คือแบบแค่แบบว่าแซวเล่นเฉยๆว่าเอ๊ะทำไมเสียงเราอ่อยๆกันจังเลย
แบกกระเป๋าอยู่ไง
อาจจะแบบว่าดูอ่อยๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องการให้ท่านผู้ชมดูเราเยอะๆเลยอ่อย
<laughs> ไม่รู้จะมีใครตกหลุมพรางเราหรือเปล่านะ เห็นรกๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงแล้วเราก็จะเตรียมกางเต็นท์กัน
วันนี้เรากางเต็นท์
สำหรับคืนนี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตก
ห้วยยาง
โอเค งั้นเดี๋ยวก็ ติดตามเราไปนะครับ ว่าที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง รับรองว่า
<laughs> ไม่รู้จะต้องร้องขอชีวิตอีกไหม
ครับ
ไปดูกันค่ะ
โอเค
จะนอนน้ำตกเลยเหรอ
เออนอนกลางน้ำตกเลย
เขามีแพเหรอ
ก็มีต้นขากว้าง
อ๋อ
ได้ เดี๋ยวขอประทับตาพยานก่อนนะครับ
ค่ะ
หน้าไหนครับผม
หน้า86ค่ะ
หน้า86อ๋อเดี๋ยวต้องช่วยกัน
สัญลักษณ์ของตาประทับมันเป็นรูปอะไรอะครับ
สมเสร็จค่ะ
สมเสร็จอ๋อ
อืม
เพราะที่นี่มีสมเสร็จ พอแบบจับปุ๊บเลือดซิบเลย
เลือดซิบไปเลยครับ
นี่หล่อมากไปทำตายางมา หลังจากที่พวกเราติดต่อเจ้าหน้าที่พร้อมปั๊มตาเสร็จนะครับ พวกเราก็สำรวจพื้นที่กางเต็นท์กัน พอได้จุดกางเต็นท์แล้ว พวกเราก็ไม่รอช้าครับ จัดแจงกางเต็นท์กันเลย พอหลังจากนี้พวกเราต้องเข้าไปเดินเก็บภาพน้ำตกกันต่อเลย ตรงจุดกางเต็นท์นะครับ ก็จะมีลำธารเล็กๆไหลผ่านอยู่ แล้วก็ที่สำคัญมีปลั๊กให้เราชาร์จพ่วงด้วยนะครับ ตามเสา แล้วก็มีที่ล้างภาชนะ และที่นี่ก็ยังมีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะครับ สามารถสั่งอาหารจากที่นี่ได้ และที่นี่บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยครับ อากาศไม่ร้อนมาก กำลังสบายๆ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกห้วยยางแล้วนะครับ ก็คือเป็นทางขึ้นน้ำตกเนอะจริงๆเขาบอกว่ามี7ชั้น แต่เราขึ้นได้แค่5ชั้น
น้ำตกไปไหนครับ
ทางนู้นครับ
ทางนี้ครับน้องไปเลยเชิญเลยครับโหบังจริงเลยนะครับเขาบอกว่าขึ้นได้แค่ถึงชั้น5นะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าชั้น6เนี่ย มันอันตรายนักท่องเที่ยวเนี่ยมาตกเป็นประจำ
อันตราย มาพลัดตกกันบ่อย
ก็คือแปลว่านักท่องเที่ยวที่เนี่ย เรียนไม่ค่อยหนังสือไม่ค่อยเก่งนะครับตกกันบ่อยมาก
ครับ รวมๆด้วย
ส่วนชั้นที่7เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้ใช้ใน พิธีของพระมหากษัตริย์ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถจะขึ้นไปได้โอเค
ครับ
งั้นมาดูกันครับ 1-5 เป็นยังไงบ้าง มาเลย
ตามมา
การเดินทางไปน้ำตกนะครับ ก็เดินทางไม่ยากครับ เดินทางราบสบาย ไม่นานพวกเราก็เดินถึงชั้นที่1กัน เราใช้เวลาที่ชั้นที่1ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็เดินทางกันต่อ ชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับ ไม่ห่างกันมาก แต่ชั้นที่2เนี่ย น้ำตกจะสวยกว่า ค่อนข้างที่จะมีเชฟ มีโขดหินที่สวยงามนะครับพวกเราเลยใช้เวลาสำรวจตรงนี้สักพักใหญ่เลยทีเดียว ชั้นที่2เป็นยังไงดูตามคลิปเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกชั้นที่3แล้วนะคะ
น้ำตกชั้นที่ 3 จะมีลักษณะเป็นบึงนะครับ น้ำนิ่งแต่ก็ลึกพอสมควร น้ำจะดูน้อยไปหน่อย ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำเท่าไหร่ครับ
ค่ะเราถึงน้ำตกชั้นที่4แล้วค่ะ
สำหรับชั้นที่ 4 เนี่ย พวกเราแทบจะเดินผ่านเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะเป็นชั้นน้ำตก เพราะว่าน้ำมันน้อยมาก นี่ขนาดหน้าฝนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแอ่งเล็กๆครับ มีสายน้ำตกเตี้ยๆอยู่
ถึงน้ำตกห้วยยางชั้นที่5แล้ว
โอเค
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่น้ำตกห้วยยางชั้นที่ 5 แล้วนะครับ ก็ปาดเหงื่อกันพอสมควรนะครับ จริงๆน้ำตกชั้นที่ 5 นี่ อลังการมากนะ สวยงามมากเลย แต่เหมือนน้ำจะน้อยเนาะ ทั้งที่หน้าฝน
มีปลาด้วย
มีปลาพวงด้วยนะตัวเบลอเลย
มีปลาเยอะมากเลยนะ โอเค หลังจากนี้เราก็เก็บภาพแล้วเดี๋ยวก็ ลงไปทำกิจกรรมที่เต็นท์กันต่อ
ไปเจอกันข้างล่าง
และน้ำตกชั้นที่ 5 นะครับ ลักษณะจะเป็นหน้าผาใหญ่ๆ จริงๆแล้วดูอลังการมากเลยนะครับ แต่เสียดายที่น้ำน้อยมากๆ ตรงจุดนี้ก็จะมีปลาพวงอยู่กันเยอะเลยครับ
น้ำใสไหลเย็น เฮ้ย เดี๋ยวปลามันไหลมาตอด
ถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะครับผม
หลังจากที่เราไป
หลังจากที่เราไปเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมน้ำตกกันมานะครับผม
น้ำตกมา เหนื่อยมากหิวมากครับตอนนี้
หิวมากเลยแล้วเผอิญว่า มีแฟนรายการของเราท่านหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
แฟนรายการ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ย เห็นพวกเราไปเที่ยวตามอุทยาน บ่อยๆซึ่ง เขาก็เลยอยากจะให้เราทดลองใช้สินค้าตัวนี้ดูซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกาบหมากนะครับผมมันเป็นเซ็ตปิกนิกกล่องอยู่ตรงนี้ข้างๆพี่แอนนี่นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนาะจะมีทั้งถ้วยทั้งจาน
ชุดปิกนิก รักโลก
นะครับผม ใส่สำหรับ4คนกำลังดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเรามีอะไรบ้างทีนี้เราจะใช้มือกินข้าวกันใช่ไหมพี่แอน
ชุดหนึ่ง
มีช้อนเรามีช้อน
เราจะเอาหน้าเราไปฟาด
อ๋อมีช้อนให้ด้วยใช่ไหม
เรามีช้อนด้วยตัวนี้นะครับแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้ช้อนผมชอบมากเลย
หมด
สวยงาม
นี่อันนี้ก็จะเป็นเชือกไนลอนนะครับที่ทำมาจากพลาสติก
อันนั้นเอาไว้ขัดฟัน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นเชือกเป็นที่ผลิตจากธรรมชาตินะครับ
ช้อนก็จะมีอยู่ประมาณปึ๊บ
มีกี่ชุดนะ
6 ชุดป่ะ
อันนี้ในนี้นะ5ชุด
พี่ดาวลองฉีกดูดิข้างในช้อ่นเป็นยังไงบ้าง
6 ชุดใช
อันนี้มีไหนดูซิเป็นยังไง
ใครฉีกก่อนได้กินก่อนนะ
ปึ๊บ
นี่
โอ้ยข้างในมีทิชชู่ด้วยทิชชู
นี่ได้กินก่อน
ไอ้ยะมีทิชชู่ด้วยเด้อ
่ มีทิชชู่นะฮะทิชชู่
โอ้ช้อนซ่อม
สวยสวย
สวยว่ะ
เฮ้ยสวยเนาะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอเคเลยอ่ะเดิมเดิม
เดิมอีโคโอเค
ใช่ป่ะเดิมเดิม
เดิมเดิม
เดิมเดิม
อ่านว่าเดิมเดิม
เนี่ยมีช้อนมีส้อมนะครับสวยสวยงามดูแบบ
เดิมเดิม
ชู่
แต่กินไม่ได้นะกินไม่ได้
ตอนเนี้ย <laughs> กินไม่ได้นะครับผมตอนนี้มีสิ่งแปลกปลอมเดียวที่เป็นพลาสติกก็คือน้ำที่เป็นขวดนะครับแต่ว่า
กินไม่ได้กินไม่ได้ เรามี
ฮะ
ในชุดนี้มีฮารอดด้วยนะฮะ
ปาดมีฮาหลอดด้วยเหรอ
โอ้ยมีฮารอดด้วยโอ้ย
หลอดอะไรมันคือหลอดอะไรเนี่ย
ไหนดูซิฮารอดอะไรไหนพี่ดาวลองดูซิไหนบอกท่านคนดูซิ หลอด
หลอดต้นข้าวธรรมชาติ 100% เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จืดฉีกเลยนะ ดูหลอดข้างในเป็นไงบ้าง
ไหน ดูดิเป็นยังไงหลอดต้นข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วกินหลอดต่อได้
อ๋อ
กินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ครับ เคี้ยวได้ครับผม
เคี้ยวได้เอาแค่ฟันได้
ครับ <laughs> ได้
แหม
ไอ้ไปแล้วก็มันในเมื่อมันแกะแล้วมันก็ต้องลองดูหรือเปล่า
ไหนลองดูดิเป็นไง อันนี้ทำมาจากอะไรนะ
หลอดต้นข้าว
ต้นข้าวต้นข้าว
หลอดต้นข้าว
อืม
เป็นลำต้นของข้าวอ่ะอุ้ย
เขาช่างคิดเนาะ
อืม
ไหนพี่ปูดูดน้ำแกงนี่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวขึ้นจมู
ไม่ได้
<laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้ของเขาดีนะ
ก โอ้โอเค เยี่ยมเลย
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับ
เหมาะกับการมาเที่ยวธรรมชาติเที่ยวอุทยาน
ถ้าใครสายแคมป์สายธรรมชาติก็
สายแคมป์เนี่ย
เหมาะกับสายอนุรักษ์อนุรักษ์
เพราะว่าจานพวกนี้มันก็ย่อยสลายตามธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นกาบหมากถูกไหม
แต่ไม่น่าเชื่อเนาะนี่คือ
ใช่
อืม
กาบหมากนะฮะกาบเนี่ยกาบหมากเดี๋ยวนะนี่มันแข็งมากเลยนะ
อ่า
แข็งแข็ง
เนี่ย
แข็งลองสักบุ๊กไหมลองสักบุ๊กหนึ่งแบบว่า
ไม่
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เนี่ย
ก็แข็งมากก็ดูใส่น้ำแกงอ่ะแต่
ได้เลย
เออ
ได้เนาะ
ว่าอยู่ได้นานมาก
เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้คือเซอร์ไพรส์แบบว้าวว้าวเลย
เออ
ไม่แล้วตอนถือมันก็ถนัดกว่าโฟมนะเพราะว่ามันแข็งไงเนี่ย
ว้าวเลย มันแข็งมันแข็ง
มันแข็ง
อืม
แล้วมันแข็งไม่ล้มด้วยนะ
ใช่
จ้ะ
เฮ้ยหมายถึงจานใช่ไหม
จาน
เออ
นะครับโอเคแล้วตัวนี้พี่ดาว แฟนรายการเราที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับ แฟนรายการเราไหม
เลย
แฟนช่องเรา
ก็ฝากทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาฝากมาบอกว่า ถ้า เป็นลูกค้าที่มาจากช่อง Triple O 4 Back ของเราเนี่ย
โอแบ็กของเรา
แล้วติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะซื้อสินค้าตัวเนี้ยจะมีส่วนลดให้
จะมี มีโค้ดเดี๋ยวเราขึ้นให้
10% ซึ่งจะเป็นโค้ด
นะครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกตอนนี้จะให้ติดต่อไปที่ทางไลน์ก่อน นะเดี๋ยวจะมี
ทางไลน์
QR code ไลน์ให้แล้วก็โค้ดที่สำหรับส่วนลด
อยู่
ข้างล่างนี้
10% ด้วย
ครับเนี่ยอยู่เดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นให้นะครับ
ตรงไหนครับ
ไหนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
ข้างล่างน่าจะเป็น
ทุยเดี๋ยวค่อยใส่ตอน
เอาเหรอเอาโอเคโทษที
ตัดวิดีโอแม่
เออ เอาโทษทีเอาไม่รู้
โอเค
นั่นแหละลด 10% นะครับเดี๋ยวใส่โค้ดเข้าไปแล้ว add ไลน์แล้วก็ลองติดต่อเข้าไปดูเนาะ
ลองติดต่อเข้าไปดูสำหรับ
แต่ว่าของเขาน่าใช้มากอ่ะ
สาย ธรรมชาตินะครับโอเคเนาะ
มันเป็น
เนี่ย
ธรรมชาติหมดเลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคงั้น
กินได้ยัง
เราหิวแล้วอ่ะหิว
ชามเล็ก
หิวแล้วเหรอ
แล้ว
กินเลยนะ
หิวแล้วงั้นเรากินเลยแล้วกัน
กินนะกินแล้วนะ
ไป
อ่ะ
ลองดิลองดิ
โอเค ได้หมดถ้าตดลื่น อันนี้ ต้องนำมาตำเองนะเราตำเอง
อือหือ
พี่ปูเป็นคนตำให้
ครับ
อย่ากินหกนะ
พี่ปูอยู่ในนั้นครับ พี่ปูไม่ค่ะพี่ปูอยู่ในส้มตำครับ
น้ำตักไข่เจียวหน่อยเดี๋ยวมองไม่ถึง
อะ
ไข่เจียว ส้มตำส้มตำส้มตำด้วยขอส้มตำด้วย
เดี๋ยวนะ
ที่ต้องใช้
ให้มันกินตะปูได้ไหม
เอากูเบื่อละคนชื่อปูอ่ะ
พริก3 เม็ดกูก็เลยพูดไปพริก3 เม็ด
มะเขือเหรอ มันแดงไง
หลังจากที่พวกเรากินข้าวกันเสร็จนะครับ พวกเราก็อาบน้ำกันเรียบร้อย แล้วก็นั่งคุยวางแผนสำหรับพรุ่งนี้กันซะหน่อย เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ต้องตื่นแต่เช้ากันอีกแล้วเหรอเนี่ยพี่น้อง
ค่ะตอนนี้ตี 5แล้วนะคะเรากำลังจะขึ้นไปชม ผาชมทะเลกันตอนนี้พี่แอนกับพี่ดาวเดินล่วงหน้าไปเก็บแสงเช้าก่อนแล้วค่ะไปค่ะ
โดยลักษณะทางเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวนะครับ ก็จะเป็นบันไดปูน ไม่ชันมากเดินไปเรื่อยๆ จนสุดทาง ก็จะมีเป็นทางดินนะครับ ต้องเดินเลาะหน้าผาไปหน่อย ก็จะเจอกับจุดชมวิวครับ ระยะทางก็ประมาณ 300 เมตรทางชัน ได้หอบอยู่เหมือนกันนะครับ
จุดชมวิว
ตรงจุดชมวิวเนี่ยก็จะเป็นหน้าผาเล็กๆ ไม่กว้างมาก ยืนได้แค่ประมาณ 4-5 คน มุมก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมองเห็นทะเลไกลๆด้วย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของจุดชมวิวที่นี่เลยครับ
แซบโย
เช้าแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปคลิปกันนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติห้วย
น้ำตกปะน้ำตกห้วย
ไม่ใช่น้ำตกห้วยยาง
ห้วยยางซี
ยาง
ห่วยเด้อ
จะห้วย เลยน้ำตกห้วยยางค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่นี่มันไม่ใช่ภาคไม่มีเด้อ
อ่ะ ห้วยมาก่อนเลย
ที่ภาคใต้เด้อ
คนละภาค
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาถามความรู้สึกของแต่ละคนกันนะ ที่มาเที่ยวที่นี่นะคะเริ่มจากพี่จืดก่อนเลยนะ
จืดคือ ที่นี่
พี่จืดเอาอีกแล้วโยนพี่จืดอีกแล้วเหี้ยพี่จืด
พี่จืดอยู่
ไม่รู้คิด
คือจะเป็น
คนเดียว
อะไรไม่ออก
คนแรกใครคิดไม่ออกโยนให้พี่จืด
โยนให้ไปก่อน
ไม่หมายถึงว่าความประทับใจอะไรเงี้ยเหรอ
สรุป ความประทับใจที่นี่ครับ
ความประทับใจคืออากาศครับอากาศธรรมชาติเย็นดีเย็นดี
อากาศอบอ้าวดีอ๋อเย็น
ขนาดว่าเรามาในช่วงที่ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ประมาณ เกือบ30 องศาใช่ไหม
อ่า
แต่พอนอนตอนกลางคืนอ่ะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วตอนเช้าค่อนข้างจะอากาศเย็นด้วย
เย็นอากาศเย็น
แต่
อืม
เย็นเย็น
ตอนนอนตอนแรกเราก็เอ๊ะไม่ต้องห่มผ้าไว้อะไรเงี้ย
ไม่ต้องห่มผ้า
พอเกือบเช้าเช้าเนี่ยมา
ตี 3 ตี 4ตี 5เนี่ย
เช้ามืดมาต้องหาผ้าห่มมา
ใช่ก็ถือว่าอากาศอะโอเคอากาศเย็นเพราะว่าต้นไม้เยอะ
ใช่ อากาศเย็นโอเค อ่า
ต้นไม้เยอะอ่ะพี่ปูว่าไง
สำหรับพี่ปูนะคะ ประทับใจคือมันมีน้ำตกให้เราเล่น มีหลายชั้นแล้วก็น้ำตกเนี่ยเดินไม่ลำบากมากทางเนี่ยดีมีแบบเขาทำแบบเป็นปูนเป็นหินให้เราเดินได้ง่ายค่ะ
ทางดีแต่ไม่มีเซเว่น
ใช่ทางดีไม่มีเซเว่น แล้วน้ำตกที่เราสามารถขึ้นไปถึงได้คือชั้นที่5ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าอาจจะเดินลำบากเดินไกลแต่พอเอาจริงแล้วมันคือใช้เวลาไม่มากแล้วก็เดินไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราพักเป็นจุดๆเนี้ยแล้วก็ถ่ายภาพตามวิวตามข้างทางเนี่ยโอเคเลยค่ะน้ำตกที่นี่
ชั้นที่ห้า
ดาวเดี๋ยวดาวมึงบัง
อะไรวะ
กูเยี่ยม
ไม่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
อ๋อเหรอ อ่ะ
เออ
เอางี้
สำหรับพี่ดาวนะก็รวมๆแล้วก็ประทับใจ น้ำตกก็ พอเล่นได้สนุกสนานเย็นๆชื่นใจเดินไปไม่เหนื่อย เนาะแล้วก็เช้าเช้าแสงเช้าที่เราขึ้นไปที่ผาชมวิวชมอะไรนั่นนะ
ชมทะเล
หาชมทะเล
ผาชมทะเล
ชมทะเล แต่โดยรวมแล้วบรรยากาศดีเงียบสงบ นะครับเหมือนอย่างที่พี่จืดบอกคือตอน
ถือว่าเงียบเลยล่ะ
มันเงียบกริบเลยเงียบกริบ
เงียบสนิทเลย
ไม่เพราะว่าเมื่อคืนมีกลุ่มเรากลุ่มเดียวเลย
เลย
เหมาอุทยานเที่ยว
แต่ ว่าตกกลางคืนนี่อากาศเย็นมาก ต้องม้วนตัวหาผ้าห่มกันให้วุ่นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วของพี่แอนล่ะ
อ่ะโอเค
โอ้ยมดเว้ย
ก็คงเป็นนั่นแหละครับที่พูดมาเมื่อกี้เนาะความเงียบสงบที่เนี่ยครับ คือเงียบมากคือไม่รู้ว่าเรามาวันธรรมดาหรือเปล่ามันเลยเงียบแต่คือจริงๆที่เนี่ยเงียบสงบแล้วก็ ตรงจุดลานกลางเต็นท์นะฮะ
อืม
ไม่ค่อยมีสัตว์รบกวนเราเท่าไหร่ก็คือไม่ต้องกลัวมีงูมี หอยมีกุ้งอะไรมารบกวนเรานะฮะตอนกลางคืน
หอยไม่ขึ้นมาที่สนามหญ้าค่ะหอย
หอยมีแต่หอยบก
ก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนอนสบายฮะ เงียบสงบดีก็เป็นอย่างเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เออ ม้วนเดียวเลยนะนอนม้วนเดียวจบตื่นมาตี
ม้วนเดียว ม้วนเดียวจบนะครับ
5เลยขึ้นมาถ่ายแสงเช้ากัน
โอเค งั้นก็ทริปนี้อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับ
ตกห้วยยาง
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อ่ะ
ก็ เป็นด้วยประการละเช่นนี้
สา
โอเค งั้นอย่าลืมนะครับ
ธุ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยกับ Triple
Triple O
โอ้โฟแบ็
O 4
4 Bag
ก
Bag
โฟแบ็ก
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ฝากติดตามด้วยครับ โย่
ยังไงพวกเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเจ้าของผลิตภัณฑ์เดิมๆนะครับที่มอบชุดปิกนิกมาให้เราได้ลองใช้กัน ขอบคุณมากครับ